แม่พาไปดูหนังแขกก็ออกมาก็เด็กเขาจะร้องมิตร Chaibancha ตกเครื่องบินตายแล้วนะมิตร Chaibancha ตกเครื่องบินตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะ เอะใจ มันโฆษณาหนังละมั้งอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ออกมาจากโรงหนังก็รู้สึกฝนมันจะตกพรำๆ ก็เด็กก็มาร้องขายหนังสือพิมพ์เราก็ ไม่จริงมั้งโฆษณาหนังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งรถขึ้นมา นั่งมา นั่งอยู่พอดีนั่งอยู่แถวหน้าหน้าหน่อยก็นั่งเงียบมาเลยนะในรถเนี่ยก็เงียบหมดเลยนะปกติก็ขึ้นรถก็จะมีคุยเคยเลยมากใช่ไหมฮะนี่ก็เงียบนั่งมาจนถึง ตรงสี่แยก หลันหลวงตรงนั้นน่ะที่จะเข้าวัดแครู้สึกมันวังเวงมากเลยนะ เราก็รู้สึก ใจแล้วก็ห่อเหี่ยวอ่ะ โอ้ยถ้าเขาเป็นอะไรไปจริงๆแล้วเราจะดูใครเนี่ยใครจะแสดงให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะหาพระเอกคนไหนมาดูเราอย่างเงี้ยนึกไปเรื่อยเปื่อยแล้วนึกไปอย่างเงี้ยนั่งมาคนเดียวก็นึกไปจน มาถึงบ้านแล้วก็ได้ฟังข่าวมารู้สึกว่าแน่แน่จริงๆแล้วเขาเสียจริงๆแล้วก็คือตอนรุ่งเช้าอะค่ะ แน่ใจมากเลยว่าคุณมิตรเสียจริงๆ
จำได้เลยว่า เรียนอยู่ประมาณสักป.2หรือป.4ประมาณเนี้ย มันมีวิทยุทรานซิสเตอร์เมื่อก่อนจะมีข่าวเราอยู่โรงเรียน ครูก็บอกมิตรตกเครื่องบินตายนะมิตรตายนะโอ้โหเด็กนักเรียนตัวเล็กอะผมเดินร้องไห้จากโรงเรียนถึงบ้านเลยนะถือกระเป๋าเดินร้องไห้มาถึงแม่อยู่ที่บ้านแม่จะเย็บผ้าจ้างเล็กๆน้อยๆมีวิทยุแดงๆอยู่เครื่องหนึ่งแม่ก็นั่งน้ำตาซึมอยู่มิตร Chaibancha ตายนะ ร้องเลยร้องแบบ คือรู้สึกว่าเราเสียใจมากอะเหมือนกับว่า เหมือน เราเคยรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งสามารถจะปกป้องคุ้มครองเด็กๆอย่างเราได้อะ อยู่ดูเขาแล้วเราอบอุ่นอะ แล้วอยู่ๆเหมือนญาติผู้ใหญ่ตายอะ
ตัวอาตมาภาพนะเกิด 2511 มิตรเสียชีวิต 2513 เท่ากับ อาตมาภาพเนี่ยถ้าตัวจริงๆผม <laughs> ไม่รู้เรื่องอ่ะก็ยังเล็กๆอยู่ แล้วก็มารู้ตอนหลังก็เกี่ยวกับ การดูทีวีบ้างหนังเก่าๆบ้างอะไรแบบนี้จากดูบทบาทการแสดงของเขาเขาแสดงได้ทุกรูปแบบนะแล้วก็แสดงได้ดีพูดง่ายๆดารารุ่นใหม่ก็ น้อยน้อยคนนะที่ว่าจะเปรียบเทียบกับเขาได้
ผมเป็นนักเขียนพเนจรอยู่นี่ผมจะ <laughs> มาไหว้มิตรบ่อยๆได้ไง ผมเพิ่งย้ายมาท่ายางเมื่อไม่นานมานี้เอง ผมดีใจมากที่ได้มาไหว้กระดูกเขาที่วัดท่ากระเทียม นะขอพรเพื่อให้ผมเขียนหนังสือได้ดีๆมันเป็นศิลปะที่ใกล้เคียงกัน ก็ไอโฮเมอร์กวีโบราณมันยังบูชามิวส์ ใช่ไหมผมก็ต้องบูชาเทพของผม นะก็เป็นเรื่องปกติ
ชีวิตตอนนี้ก็เรียบๆธรรมดาค่ะ ทำงานจันทร์ถึงเสาร์พอวันเสาร์เนี่ยเรารู้แล้วเราจะต้องมีนัด ไปชุมนุมกับเพื่อนเรา ไปนั่งคุยกันกับหนังเก่าๆแต่แรกเราก็เป็นกลุ่มเล็กๆแต่ตอนหลังก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่เราไปนั่งกันประจำก็คือตรง คลองถม
ผมจำได้ว่าเรื่องแรกที่ผมรู้จักคุณมิตร Chaibancha ผมอยู่หาดใหญ่ เรื่องแรกคือเรื่องแสนรักจำได้เลยว่ายายจูงมือไปดูที่โรงหนังเฉลิมไทยหาดใหญ่ คนแน่นโรงหมดเลยเรายังเด็กเลย เราไม่ดูหนังก็คือไม่เข้าใจทั้งหมดอะนะแต่รู้ว่าฉากจบเนี่ย ร้องไห้เป็นร้องเสียใจพระเอกมันตกน้ำ บัตต๊อกตกน้ำตายแล้ว พระเอกวิ่งมาเจอรองเท้าหรือขวดเหล้าระวางอยู่ข้างๆคลองหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชื่อบุญทิ้งใช่ไหมบอกโอ้เป็นฉากที่เราร้องไห้แล้วเพลงมันขึ้นแสนรักเอยอะไรเงี้ย โอ้โหมัน รู้สึกว่าเฮ้ย เรารักผู้ชายคนนี้มากเลยมันร้องไห้จริงจังมากเลย
ตอนเป็นเด็กๆนี่นะพูดกันตามความรู้สึกส่วนตัวโดยไม่เสแสร้งดัดจริตนะ ตอนที่เป็นเด็กนี่ก็ดูเขาตาแทบไม่กระพริบ นะดูเป็นหนังกลางแปลงทั้งหมดเพราะผมเป็นคนบ้านนอกเพชรบุรี ดูในลานวัดอะหนังกลางแปลงอะเป็นปรากฏการณ์อันแปลกประหลาดในแต่ละรอบปี นะปีหนึ่งก็จะมีหนังกลางแปลงฉายอยู่ไม่กี่ครั้งหรอกแล้วก็วันที่จะมีหนังกลางแปลงนั้นนะผู้คนก็รอคอยผู้คนก็จะเล่าลือกันไป
ประมาณสัก 7-8 ขวบก็จะได้ดูทีวีขาวดำ สมัยนั้นก็จะมีหนังมาฉายตอนเย็นๆนะ ก็จะเป็นหนังตัวอย่างของคุณมิตรน่ะ เข้าโรงนู้นโรงนี้ก็จะบอกว่าฉายเมื่อไหร่วันไหนก็จะได้ดูหนังตัวอย่างประจำทุกวันเลยก็คือเราก็จะได้รู้จักคุณมิตรตรงนี้แหละจากในจอขาวดำสมัยโบราณแบบนี้ค่ะ
คือ ตั้งแต่เล็กแล้วที่เราเคยดูมิตร Chaibancha สัมผัสกับมิตร Chaibancha บนจอตลอดจนเรามาเป็นนักพากย์ นั่นคือหนังไทยพากย์ไม่มีแล้ว หนังไทยเป็นเสียงในฟิล์มหมดแล้ว ก็คือในฟิล์มเราอยู่บ้านนอกอ่ะไม่มีสิทธิ์ได้พากย์ตรงนี้อยู่แล้วมีพี่รองนพงศ์ก็พากย์กันก็พากย์ลงฟิล์มไปบ้านเราก็ดูแต่เสียงในฟิล์มอย่างเงี้ยคือยังไม่ใช่เสียงจริงของดาราแต่ก็เป็นนักพากย์ลงฟิล์มไปหนัง16ที่ใช้พากย์มันไม่มีแล้วรุ่นผมก็เป็นหนังจีนหนังฝรั่งไปอะไรพวกนี้ แหม ชาติหนึ่งก็ได้พากย์มิตร Chaibancha สักครั้งคงจะดีไม่ใช่น้อยน่าอยากมากนะ อยากจริงๆแต่ไม่มีโอกาสอ่ะ ว่าไงล่ะครูพิพัฒน์ที่รัก มากินเหล้ากันก่อนสิครับครู พูดดีๆไม่เชื่อ เดี๋ยวผมยิงนะ นะมองหน้าท้าความตายเหรอฮะอะนะไม่เชื่อ ไม่เชื่อผมยิงจริงๆนะ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง อ่ะฮะเอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ เฮ้ยผมยิงอะคุณต้องตายเนี่ยโอ้ยเล่นไม่เป็นเลยนะหว่าคุณพิพัฒน์เนี่ย
ดูคนอื่นก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าคุณมิตรไง ดูคนอื่นก็อย่างนั้นแหละเฉยๆแล้วคุณมิตรแสดงอะไรเนี่ยเราก็จะชอบไปหมดไม่ว่าจะเป็นบทบู๊บทตลกบทสนุกเฮฮาอะไรเราดูแล้วเราก็จะชอบของเราอะ ประทับใจทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเล่นบทยิงบทจองหองบทตลกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ย เราดูแล้วเราก็จะขำของเรา <laughs> อยู่ในความทรงจำของเรามาตลอด
ผมว่ามิตรนี่มีอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวเขาที่เป็นอะไรนะเป็นคาถามหานิยมในตัวเขานะ มี ภาษาอังกฤษนะพูดภาษาอังกฤษหน่อยเรียกว่า magnetism มั้งคือมีพลังดึงดูดบุคลิกลักษณะของเขานะไม่ใช่หน้าตาอย่างเดียวแล้วมันก็ส่อแสดงออกไป ทางการแสดงของเขาทางการเคลื่อนไหวของเขาทางคำพูดคำจาของเขา มีพลังดึงดูด ถ้าเป็นผู้ชายก็คือว่ามีอะไรนะ มีลักษณะของคนบุญหนักศักย์ใหญ่ มีคาริสมา มีตบะและบารมี อันเกิดจากการสั่งสมมาคือความจริงใจความซื่อ ความรักเพื่อนพ้องน้องพี่
คนเราเนี่ยเสียชีวิตไป เกือบ40 ปีเนี่ยคนยังมากราบมาไหว้เขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาต้องเป็นคนมีบารมีมาก เขาต้องสร้างความดีไปมากเขาเป็นคนนะที่รู้ข่าวเขามีเป็นคนมีสัจจะคนอย่างไงพูดจริงทำจริง
เป็นคนที่แบบ ทำอะไรต้องทำให้ได้ แล้วไม่เคยเอาเปรียบ ผู้อื่น ชอบช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลาเป็นคือพูดแบบ คนอื่นสำคัญกว่าตัวเองอะค่ะไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่คนอื่นก็สำคัญกว่าตัวเองหมด
ที่ผ่านมาก็ผมพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อจะให้มีหนังของคุณมิตร อยู่ในโลกของเรา ในรูปแบบที่มันสวยๆดูดีๆเหมือนครั้งแรกที่ผมเริ่มทำหนังนี่ก็คืออัศวินดาบกายสิทธิ์ ผม ได้ negative จากฮ่องกงมาซึ่งก็ติดตามกันยากก็เคยเล่าในหลายที่แล้วก็จะได้มาเนี่ย ได้มายังไม่รู้จะทำยังไงเลย เพียงแต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันมีค่ายหนึ่งเขาออกไอ้ VCD หนังมิตรมาออกมาหลายเรื่องละแต่มันไม่ค่อยสวยทำแล้วมันไม่สวยเลยอ่ะทำแล้วเสียดายผมมานั่งนึกว่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้เด็กรุ่นใหม่ๆที่พ่อแม่มาเล่าให้ฟังว่ามิตรหล่ออย่างง้นดีอย่างนี้แต่พอไปเจอภาพที่ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยหล่อเด็กรุ่นใหม่มันจะงงว่าเอ๊ะพ่อแม่กูชอบได้ยังไงวะมันไม่สวยไม่ดีเลยอ่ะ แล้วตั้งความหวังว่าถ้าเรามีแรงมีกำลังแล้วเกิดมีหนังมิตรผ่านติดมือเรามาสักเรื่องเนี่ยทำให้มันดีที่สุดแล้วกัน
สะสมทุกอย่างไม่ว่าจะ อะไรเล็กๆน้อยๆก็ให้มีคุณมิตรอะ ข้อความเล็กๆน้อยๆที่เป็นของคุณมิตรนะไม่มีรูปคุณมิตรเราก็จะเอาปากกามาขีดไว้ใต้ชื่อ คุณมิตร มีมิตร Chaibancha นะเราก็จะเก็บไว้ละ เหมือนกับซองผ้าป่าเหมือนกัน เอาพี่แต๋วผมขอรายชื่อเลยนะ เราก็จะชื่อตัวเองเราไม่ใส่นะเราจะใส่ชื่อคุณมิตร ขออุทิศส่วนกุศลให้คุณมิตร Chaibancha แล้วเขาก็เอาซองมาให้เรา ว่าเดี๋ยวผมเก็บซองนะ อย่าเอาซองไปนะ เธอเดี๋ยวพี่เอาใส่ซองเปล่าเธอเดี๋ยวพี่เก็บซองนี้ไว้เองมีชื่อคุณมิตรอะเราก็เก็บไว้ไม่ให้
พอตอนหลังอาตมาภาพมาบวชนี่ก็มาเห็นอัฐิเขาอยู่ในเจดีย์ แต่ก็ได้มองนะได้แค่มองว่าช่วงนั้นเราเป็นลูกวัดอยู่ก็ได้แต่แค่มองอะ แล้วก็พอมาเป็นเจ้าวาดมีโครงการตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย มี ทางนาฏภูวนัยทางนายอำเภอเขา เอ่ยถึงคุณงามความดีว่าคนท่ายาง มีคนดีมีชื่อเสียงทำไมไม่ สร้างอนุสรณ์ให้เป็นเกียรติแก่คนอำเภอท่ายางว่ามีคนเด่นคนดังคนดีอยู่
เท่าที่รู้อย่างก็คือว่าเขาเป็นดาราไทยคนแรกๆจริงๆที่ไปดังถึงฝั่งลาว คนลาวเองก็ชื่นชมเขานะเท่าที่รู้เป็นหนึ่งในสอง คนที่ดังจริงๆของเมืองไทยในยุคนั้นนะ อาจจะยังตั้งแต่ยุคที่เขาเริ่มเล่นหนังเป็นต้นมา อีกคนหนึ่งที่ดังมากๆก็คือสุรพลสมบัติเจริญ ทั้งสองคนเป็นวีรบุรุษ ทางวัฒนธรรมของเรา
ครั้งหนึ่งเราเคยจำของคนอย่างมิตร Chaibancha เนี่ยว่าเขา รักคนที่ต่างกว่าเขาคนที่ด้อยกว่าเขาเขาจะพยายามช่วยเหลือตลอดเวลา แล้วก็คิดว่าถ้าเราทำได้อย่างเขาสักครึ่งหนึ่งเขาก็น่าจะดีนะ ก็เลยที่ผ่านมาก็เลย อะไรที่ช่วยคนที่ลำบากกับเราได้เราก็ช่วย เราก็ เอามาเป็นแนวคิดหลายๆอย่างอ่ะ
เราก็ยึดถือคุณมิตรเป็นหลักเหมือนกัน เราก็ไม่เอาเปรียบใครแล้วเราก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเราด้วย <laughs> หรือจะเล็กๆน้อยๆเหมือนกันเราอย่างว่าเราไปเดินไปทางไปทำงานอย่างเงี้ยเราก็เห็นแบบ แมวมั่งสุนัขมั่งเราก็จะแบบรู้สึกมีจิตใจเมตตาอะไรกับเขาอย่างเงี้ยก็จะมีอาหารติดไม้ติดมืออาหารเม็ดทุกวันค่ะเห็นที่ไหนเราก็จะให้เขาทานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสุนัขหรือว่าแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคุณมิตรเขาก็แบบว่าเขามีคนที่มีจิตใจ รักสัตว์เหมือนกัน
คือมิตรเป็นคนไม่สมหวังกับความรักนะเขาแอบหลงรักเพชรลาอันนี้เป็นเรื่องเศร้าในชีวิตของเขาแล้วก็ตอนที่รู้ว่าเพชรลา ไปอยู่กับชลินนันทนาคร มิตรรู้สึกแปลกใจมากเพราะว่าเขาออกจะคมเข้มแล้วก็สง่างาม
โครงการตรงนี้ น่าจะไม่ถึงปีอะโยม พอเริ่มผ้าป่าแล้วก็เริ่มปั้นหุ่นไม่ถึงปีทุกสิ่งทุกอย่างจบหมด จบหมดไม่มีอะไรสะดุด แม้กระทั่งทำหุ่นทำสารามิตรทำ จัดส่วนย่อมอะไรต่างๆนี่ เสร็จสับเรียบร้อยไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยทั้งหมด
ข้างเฉลิมกรุงมันเป็นตึกดิโอลด์สยามจำได้เลยมันมีแผ่นผ้ายักษ์เรื่องก็อดซิลล่าซึ่งเข้าเฉลิมกรุงด้วยหนังใหญ่มากเป็นท้าก็อดซิลล่าใหญ่จากตึกกี่ชั้นไม่รู้ประมาณสัก18ชั้นหรือ10ชั้นไม่รู้นะลงมา ผมตั้งใจว่าเอ๊ะฝรั่งมันขึ้นก็อดซิลล่าเนี่ยทำไมมิตร Chaibancha จะเหาะลงมาอย่างนั้นบ้างไม่ได้จำได้ไหมผมประชุมผมพูดเลยคุณแขกผมอยากทำงี้แขกบอกงบมันไม่มีบอกไม่เป็นไรผมทำเองคุณแขกขอตึกให้ผมแล้วกันได้ไหมผมอยากให้มิตร Chaibancha เหาะอยู่ตรงนี้แหละ ให้เพื่อนว่าคุณแขกบอกเดี๋ยวจัดการเรื่องตึกให้ก่อนหนังฉาย2 อาทิตย์จำได้ไหมมิตร Chaibancha เหาะตรงนั้นเลย ยิ่งใหญ่มากเป็นภาพที่เหาะในเรื่องอัศวินดาบกายสิทธิ์แล้วเหาะจากตึกข้างบนจนถึงข้างล่างอ่ะมาลุกผ้ากี่ผืนอ่ะ ให้เพื่อนชื่ออู๊ดวาด ผมก็คิดราคากันเองไม่กี่ตังค์แต่นั่นไม่ใช่สำคัญมันคือมิตรได้เหาะอย่างยิ่งใหญ่มาก
ตอนนี้เราก็อยู่กับภาพของคุณมิตรไปทุกวัน ภาพถ่าย เราคิดถึงเขาเราก็เอาภาพถ่ายเขามาดู เราคิดถึงเขาเราก็เอาหนังเขามาเปิดดู เราชอบเรื่องไหนมากๆเราก็จะดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกดูอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็วันข้างหน้าเนี่ย คือถ้ามีญาติโยมเข้ามาเยอะๆมาเป็นคือคนรู้จักวัดอะ มาเที่ยวมาอะไรกันเยอะๆวันข้างหน้าถ้าเจริญรุ่งเรืองอาตมาภาพก็มีแต่โครงการช่วยเหลือ คือจากที่ว่าวัดเราสมบูรณ์แบบทุกอย่างก็อาจจะช่วยเหลือเด็กยากจน แจกทุนการศึกษาหรือว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแค่นั้น สำหรับอย่างอื่นก็ไม่คิดอะไร
ผมคิดว่าจะถึง 50-60 ปีจนรุ่นเราหมดเนี่ยเขามันยังอยู่ในใจเราตลอดเวลา ไม่มีวันลืมหรอกแล้วผมคิดว่า เด็กรุ่นใหม่ที่ได้ดูเขาหลายๆคนที่เราไปเห็นในงานนี้ที่ผ่านๆมาก็รักเขาเหมือนที่เรารัก แล้วก็พร้อมจะเชื่อมต่อไปให้คนรุ่นหลังๆกว่านี้ได้รักเขาอีกแล้วได้รักเขาต่อไปได้
ก็เหมือนกับเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ขาด นักแสดงที่ดี ไปหนึ่งท่าน แล้วก็ เราก็เคยอ่านประวัติของคุณมิตรคุณมิตรก็เป็นคนที่มานะมาก ต่อสู้กับชีวิตมาตลอด เราก็อาจจะทำให้เหมือนคุณมิตรแต่เราคงจะทำเท่าคุณมิตรไม่ได้เพราะเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม ความเข้มแข็งเราคงไม่พอ แต่เราก็เคยยึดถือแนวของคุณมิตรเหมือนกันว่าคุณมิตรเคยต่อสู้ เราก็คงจะต้อง เอาแค่ครึ่งครึ่งหนึ่งก็พอ เราก็ดำเนินชีวิตของเรามาได้ ยังไงยังไงก็ ยังอยู่ในใจเราไปจนฝ่าเราจะหมดลมหายใจเหมือนกัน
คนอย่างเขานี่ปล่อยให้หลงเลยไปไม่ได้นะเขาเป็นทรัพย์สินนะเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรม อย่างน้อยอย่างน้อยนะของเมืองเพชร ผมรู้แต่เพียงว่าเมืองที่เป็นบ้านเกิดของจอห์นเวนนะจอห์นเวนใหญ่โตมโหฬารมากใครผ่านเข้าไปกลางเมืองก็จะเห็นอนุสาวรีย์จอห์นเวนเลย นะในชุดคาวบอยนะ อาจจะถือแส้ถือปืนผู้คนผ่านก็จะรู้เลยนี่จะระลึกได้เลยว่านี่คือ เมืองที่เป็นบ้านเกิดของจอห์นเวนดาราคาวบอยผู้ยิ่งใหญ่ เมืองที่เป็นบ้านเกิดของเอลวิสเพรสลีย์ดารา rock and roll ผู้คนผ่านเข้าไปในเมืองก็จะเห็นอนุสาวรีย์ จะรู้เลยว่านี่เป็นเมืองที่เป็นบ้านเกิดของ เอลวิสเพรสลีย์ อย่างนี้เมืองเพชรเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับมิตรเราก็ปล่อยให้มิตรค่อยๆเลือนหายไป
คำว่าวัดท่ากระเทียมเนี่ย ถามว่าถ้าไม่มีมิตร Chaibancha มาอยู่ก็คนทั่วไปก็คงไม่รู้จัก แต่พอมีมิตรมาอยู่ คนทั่วประเทศเขารู้จักมิตร Chaibancha อยู่แล้วพอมาอยู่วัดท่ากระเทียมก็ทำให้ชื่อวัดท่ากระเทียมเนี่ย ก็กลายเป็นว่าคนแทบทั่วประเทศก็ พอจะคุ้นหูอยู่บ้าง
ดารายุคนี้ไม่มีใครจำเหมือนเราจำยุคมิตร Chaibancha อีกแล้วไม่มีก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแค่เคยมีคนนั้นแสดงหนังดีเรื่องนึงจบไปแต่มิตรคือมิตรไม่มีมิตรอีกแล้วไม่มีอย่างนั้นอีกแล้ว
ผมว่าเขาเป็นอะไรนะเป็นแสงสว่างอันรุ่งโรจน์สูงสุดของยุคภาพยนตร์ไทย แล้วภาพยนตร์ไทยก็ไม่เคยมียุคทองอีกเลยหลังจากนั้น เขาเป็นแสงสว่างอันเจิดจ้าที่สุดเป็นดวงตะวันยามเที่ยง ของยุคทองของภาพยนตร์ไทย
ฮะ เจ้าเป็นผู้พาตัวเรามา เจ้าคือยักษ์ตนนั้น
<laughs>
โธ่
ไม่มีทางออกหรอก เพราะถ้ำเนี้ยปิดทางไว้ด้วยก้อนหิน
ฮะ เฮ้ย นี่
<laughs> มันเปิดไม่ได้หรอก <laughs> เพราะท่านผู้สง่างามไม่มีกำลังเพียงพอ มีแต่เราผีเสื้อสมุทรเท่านั้นที่จะเปิดออกได้
อย่าเข้ามาใกล้นะไม่งั้นเราจะตีเจ้าให้ตาย
เราตายท่านจะมีชีวิตรอดไปได้อย่างไร ท่านไม่มีทางออกไปได้แน่ๆ ท่านต้องตายอยู่ในถ้ำนี้
แล้วถ้ำนี้มันอยู่ที่ไหนกันอะ
อยู่ในเกาะกลางสมุทร ถึงท่านจะออกไปได้ ท่านก็ไปไหนไม่ได้เพราะมีแต่ทะเลล้อมรอบอยู่ไม่มีเรือลำใดกล้าแล่นเข้ามาเลย เพราะเราได้จับคนในเรือกินจนหมด
อย่า อย่ากินเราเลยนางยักษ์เอ๋ย ตัวเราเพียงเท่านี้ เจ้าก็อิ่มไปได้ไม่กี่มื้อเมตตาปล่อยเราไปเถอะ
ถ้าแม้เราต้องจับท่านมากินเราก็คงกินซะนานแล้ว
แล้วจะประสงค์สิ่งใดล่ะ
เราจับท่านมาด้วยความรักเพราะเสียงปี่ของท่านมันจูงใจให้เราไปหาและได้พบว่าท่านผู้บรรเลงเพลงปี่มีเรื่องงดงามโสภาเป็นที่ต้องใจนึกกระสันสวาทอยากได้เป็นคู่ครอง
อีนางยักษ์มากๆกามข้าเป็นมนุษย์จะสมสู่กับเจ้าได้ยังไงกัน
ขยันซ้อมจังเลยพี่เอ๊ะ
อืม
อืม ฮะ
อืม อืม เชิญครับ เสียที่ไหนแหวกเมฆมาว่าไอ้เปลี่ยน
ไม่รู้เหมือนกันเลยเฮียเสง คงจะหลบมาจากที่ไหนแล้วกระมัง
คุณต้องการอะไรครับ
เออคนขายกาแฟไม่อยู่เหรอ
อ๋ออยู่ครับ
เออแล้วไหนอ่ะ
คือผมเองครับ
โอ้ แล้ว คนขายเหล้าล่ะ
ก็ผมเองล่ะครับ
อ๋อ แล้วผู้จัดการโรงแรมอ่ะ
ก็ผมตัวนี้ล่ะครับ
โอ้แล้วเจ้าของโรงแรมอ่ะ
ก็ผมตัวเดียวอันเดียวคนนี้ครับ
โอ้นี่ ตัวลงเท่าแก่ทำเองหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
อ๋อครับ เขาเรียกว่า
โอ้
one man show production ครับ
แล้ว เขาแปลว่าอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้พูดแล้วผ่านเลย
โอ้แล้วทำไมเท่าแก่ถึงไม่จ้างคนไว้บ้างอ่ะ
โอ้ยขึงจังผมก็เจ๊งนี่เพราะโรงแรมเนี่ยพวกนักเลงมันกวนผมเหลือเกิน
โอ้
งงไงครับไอ้สามตัวนั้นเชี่ยดเชี่ยทางนั่งเลย
โอ้
เย้มันมองกวนส้นเกือกที่เป๋งเลยลองสัมภาษณ์มันดูสักหน่อยดีไหมพี่หาน
เฮ้ย เฉยๆไว้ก่อนไอ้เปลี่ยน คุณจะทางอะไรเลยครับ
เออโอเลี้ยงยกล้อ
อะไรนะครับ
เออเอาโอเลี้ยงมาแก้วหนึ่ง แล้วแม่โขงมากงหนึ่งก็แล้วกัน
อ่ะครับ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 มีแววแตกสลายอีกแล้วลั่นกู นี่ครับโอเลี้ยงยกล้อยกล้อเดียวไม่พอยกแม่งสี่ล้อเลย
เฮ้ยแดกโอเลี้ยงยกล้อแดกตีเสื้อนี่ไหม
โอ้
ฮะ
ดี อ๋อคำหอม คำหอมพี่มาเยี่ยมพ่อ พี่รู้ข่าวจากลุงเฟิร์มว่าพ่อไม่สบาย
ไม่มีประโยชน์หรอกพี่หานพ่อไม่ต้องการเห็นหน้าพี่ พ่อบอกว่าพี่เนี่ยทำลายความรักของพ่อของฉันและของคนวังเหนือทั้งหมดเลย
คำหอม น้องไม่เข้าใจไม่เข้าใจอะไรเลย
อ๋อ ก็แน่ละสิพี่หาน ฉันไม่เข้าใจอะไรไม่เข้าใจว่าทำไมสายเลือดเมืองทองต้องกลายเป็นไอ้โจรไปได้น่ะ
นี่น้องพูดกับพี่แรงไปแล้วนะ พี่จะเข้าไปเยี่ยมพ่อสักหน่อยนะ
ไม่ฉันจะให้พี่หานพบกับพ่อไม่ได้พ่อเจ็บตัวพออยู่แล้วอย่าให้พ่อต้องเจ็บไปถึงหัวใจเลย
หัวใจของพ่อจะไม่ปวดร้าวเพราะพี่อีกต่อไปแล้ว วันนี้พ่อกับพี่จะเข้าใจกันสักที
อยู่นี่ไง ต้นตอมือที่สามใช่โอ้โหพี่แต่ว่าโอ้โหมันหล่อนะพี่หล่อไม่บรรยะบรรยังเลย ถ้าเขาว่างั้นนะ
หวยจริง ท่านกับข้าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกัน ทำไมท่านก็มาขัดขวางแล้วก็ทำร้ายคนของข้า
นี่ถามมันไม่ตอบ มันหล่อแบบจริงๆนะพี่
รู้แล้วไม่ต้องย้ำ
น่ารำคาญจริง
ไม่โดน
ก็จะมาให้พ้น ข้าจะนอน
จะมาฆ่ามันแต่มันจะนอนดูมันหาวเยาะเย้ย
ลุยที่แบบ
สุดยอด
มิตรจากไปแล้วเราก็ คงได้ไปเจอกัน